สวัสดีครับผม วันนี้นะครับมานำเหรียญนะครับที่ผมเพิ่งเช่าบูชามาสดๆร้อนๆนะครับ ผมมาพร้อมกรอบนะครับอัดกรอบมาสวยงามเลยครับ เป็นเหรียญฉลองเจ็ดรอบของหลวงปู่สูนย์จันทวโนครับแห่งวัดป่าอิสระธรรมสกลนครครับ สวยมากครับนะฮะได้เหรียญมาสองเหรียญสวยมากครับ ก็เลยอยากทำคลิปนะครับ ให้ทุกท่านได้ได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับนี่นะครับผมพระสององค์ที่ผมพูดถึงนะครับผมเป็นเหรียญฉลองเจ็ดรอบรุ่นแปดสิบห้าปีบารมีจันทวโนครับ นี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับน่าเก็บสะสมมากครับด้านหลังนี่อัดกรอบมาอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ ต้องต้องบอกว่าสวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับช่างนะครับหรือว่าเจ้าของพระที่ขายให้ผมนะครับคุณแซมนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่ผมบอกว่าสวยเนี่ยสวยขนาดไหนครับนี่ครับท่านดูครับกรอบนี่เป็นสีดำนะครับนี่สวยมากครับนะครับจากแซมอัดกรอบพระนะครับ รู้สึกว่าช่างท่านนี้จะอยู่อากาศอำนวยนะนะครับใครไปอากาศอำนวยก็ไปอัดกรอบกับคุณแซมได้นะครับด้านหลังเนี่ยคุณแซม ใส่มวลสารนะครับใส่จีวรนะครับใส่สายสิญจน์นะครับแล้วก็มีต้องบอกว่ามีสุดยอดมหามงคลอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีเส้นเกศาเนี่ยเห็นไหมฮะ เส้นเกศาของหลวงปู่สูนย์จันทวันโนนี่แหละครับต้องบอกว่าเส้นเกศาของท่านเนี่ยนะครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับเกิดความศักดิ์สิทธิ์ให้หลายๆท่านเนี่ยได้เห็นกันกับตามาแล้วนะฮะ เนี่ยเกศาท่านเป็นพระธาตุเลยนะฮะใสกิ๊กยังกับยังกับกระจกเลยฮะ แล้วดูเหรียญฉลองเจ็ดรอบครับนี่เนื้อสามกษัตริย์นะฮะ ดูองค์หลวงปู่สูนย์ท่านเนี่ยหน้าตาเหมือนท่านมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าแกะบล็อกได้สวยงามมากๆฮะเนี่ย ซึ่งคุณภาพของการอัดกรอบนี่ก็สวยนะครับนะครับสำหรับสองเหรียญนี้นะครับผมซื้อมานะครับในราคาต้องบอกว่าราคาโปรโมชั่นกันเลยนะครับนะสองเหรียญเนี่ยอยู่ที่ราวๆแปดเก้าร้อยเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่า แปดเก้าร้อยนะครับสำหรับสามกษัตริย์ที่อัดกรอบสวยงามขนาดนี้เนี่ยหายากครับราคานี้นะครับต่อไปเนี่ยราคาขยับแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญฉลองเจ็ดรอบรุ่นแปดสิบห้าปีบารมีจันทวันโนครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่สร้างกองทุนให้หลวงปู่สูนย์จันทวันโนท่านนะครับถวายท่านนะฮะกองทุนสำหรับท่านจะใช้จ่ายส่วนตัวหรือว่ารักษาธาตุขันธ์นั่นเองฮะ นี่ครับได้มาสดๆร้อนๆครับโอ้โหเปิดกล่องมาแล้วสวยครับก็เลยขออนุญาตนำมาให้ชมเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากมายครับใครอยากได้ก็เข้าไปติดตามที่กลุ่มชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์ครับเป็นกลุ่ม Facebook ครับ นี่ครับผมหน้าตาของกลุ่มชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์จันทวันโนครับเป็นกลุ่ม Facebook ที่จะตั้งขึ้นมาจากลูกศิษย์นะครับสายบุญนั่นเองนะครับนะครับใครต้องการที่จะศึกษานะครับประวัติปณิธาของหลวงปู่สูนย์ท่านก็เข้าไปที่กลุ่มนี้ได้เลยครับหรือว่าใครที่ต้องการที่จะศึกษาวัตถุมงคลของท่านหรือว่าตามหาเช่าบูชาวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมนะครับอาทิเช่นนะครับรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะครับก็คือรุ่นพนมมือนั่นเองนะครับนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือเหรียญฉลองเจ็ดรอบแปดสิบห้าปีบารมีจันทวันโนครับ ลองเข้าไปติดตามนะครับกลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์ครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ